สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับนฤกรเหล็กไหลนะครับเดี๋ยววันนี้ครับนฤกรจะเดินทางนะครับ มา ที่ค่ายสลินทรนะครับ จังหวัดปัตตานีนะครับ เพื่อ พอดีเสออสนะครับเสออสหรือพันเอกสุพจน์สังดานะครับ ท่านโทรมานะครับว่าทหารที่ค่ายสลินทรนี่ครับต้องการที่จะชมบารมีเหล็กไหล แล้วก็ต้องการที่จะร่วมบูชากับเหล็กไหลที่ได้มาครับในวันนี้เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามดูกันนะครับ นฤกรเหล็กไหลนะครับ ก็ได้มาถึงค่ายสลินทรแล้วนะครับ อยู่ที่จังหวัดปัตตานีนะครับ ตอนนี้ครับเราได้มาถึงหน้าค่ายสลินทรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปพบกับพันเอกสุพจน์สังดากันนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าภาพ เป็นผู้ประกอบพิธีอัญเชิญเหล็กไหลที่จังหวัดตรังที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านนะครับ ว่าให้นฤกรเหล็กไหลนะครับ มาที่ค่ายสลินทรนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกน้องของท่านนะครับ ได้มาชมบารมี ของปู่พญาสมิงเหล็กไหล แล้วก็ได้ มาเช่าบูชาเอาไปติดตัวนะครับ เพื่อป้องกันอันตราย
สวัสดีครับครับเพื่อนๆใน YouTube นะครับ
จากอาวุธปืนและก็ระเบิดนะครับ
แล้วก็ใน Facebook นะครับ
เปิดไฟ รอบการเลยจะได้สว่าง
ตอนนี้นะครับนฤกรเหล็กไหลนะครับได้มาถึงค่ายสรินทรแล้วครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านของพันเอกสุพจน์สังดานะครับ ซึ่งเป็นเกียรติอันสูงสุดของนฤกรเหล็กไหลเลยนะครับ ที่มาที่นี่ เพราะว่าท่านก็โทรมาบอกว่าครับมีลูกน้องของท่านเนี่ยต้องการที่ชมบารมีเหล็กไหล แล้วก็อยากจะได้เหล็กไหลไปครอบครองนะครับ ตอนนี้ที่มากันก็อยู่ประมาณ 4-5 คนที่นั่งกันอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยว จะสัมภาษณ์นะครับ หัวหน้านะครับหรือเสออสนะครับเสออสมีวันนี้ที่ให้ผมมาเนี่ย จุดประสงค์ของเสออสต้องการ อะไรครับวันนี้
ก็อยากจะให้ลูกน้องได้มีของดีไว้ติดตัวเพราะพวกเราก็ทำงานเสี่ยงกันทุกคนก็ใครที่คิดว่าจำเป็นต้องใช้แล้วก็สมควรจะได้ใช้ก็ ตัดสินใจกันเอาเองนะครับ
แล้ววันนี้ถามพี่ๆวันนี้พี่ๆที่มา1 2 3 4 คนมีความ เชื่อยังไงเกี่ยวกับเหล็กไหลรู้เรื่องเกี่ยวกับราวเหล็กไหลนี้ได้ยังไงครับตอนนี้อยากจะสัมภาษณ์เอาพี่ก่อนเลย
ก็เชื่อ เป็นเดิมพันอยู่แล้วนะครับเป็นดั้งเดิมเพราะว่า
ดั้งเดิมเชื่ออยู่แล้วเคยเห็นของจริงไหมครับ
เคยเห็นครั้งหนึ่งแต่นานแล้วของพ่อ
นานมากแล้วนะครับ
แต่ตอนก็หายไปแล้ว
ครับ วันนี้รู้สึกดีใจไหมครับที่
ดีใจครับที่ได้มาครับผม
ได้มาเห็น ครับแล้ว
เป็นบุญตาครั้งอีกครั้งที่สองครับ
ครับแล้วคุณพี่อะครับ
ครับก็ <coughs> มีความเชื่อครับเพราะในตัวก็มีอยู่
ในตัวก็มีอยู่ ครับ แล้วคุณพี่อะครับ
ก็เชื่อเหมือนกันนะฮะก็อยากจะชมเหมือนกันว่า
เชื่อ ว่าเป็นยังไงว่ามีจริงหรือเปล่า
ครับ ครับ
อืม
ครับแล้ว
ครับก็เคยดูใน YouTube ครับหลายๆอาจารย์นะครับที่ว่าเหล็กไหล ก็คือความเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็วันนี้ก็อยากจะมาแบบพิสูจน์ดูมั่งอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับผม
โอเคนะครับเดี๋ยว หันท้ายมาดิ หันท้ายมาดิ เอานะครับเดี๋ยวเราก็ติดตามชมกันเลยนะครับเดี๋ยวนฤกรเหล็กไหลนะครับก็จะบอกกล่าวกับปู่พญาสมิงเหล็กไหลก่อนว่าจะมาขออนุญาตนะครับชมบารมีของท่านนะครับเดี๋ยว จะใช้มีดนะครับซึ่งเป็นมีดที่คมมากนะครับ นี่นะครับเป็นมีดนะครับมีดปอกผลไม้ก็ คมนะครับอันนี้ไม่ได้เล่นปาหยีหรือมาหลอกลวงท่านผู้ชมที่มาอยู่ที่นี่เลยนะครับเราเอาศักดิ์ศรีทหารเป็นประกันนะครับผมก็เป็นทหารด้วยชื่อว่าจ่าสิบเอกนฤกรคงคลอดนะครับสังกัดค่ายเสนาณรงค์นะครับ ขอยืนยันครับแล้วก็มีหัวหน้านะครับแล้วก็มีสักขีพยานนะครับ5 6 7 คนที่อยู่ที่นี่นะครับ เอานะครับเดี๋ยวเราจะมาขอชมบารมีกันเลยนะครับพี่หยิบมาให้ผมชิ้นไหนก็ได้ครับ หยิบชิ้นนี้
โอเค
ครับ โอ้นะ เอานะครับพี่ครับ ก็น่าเป็นรอยนิดๆเป็นยางขึ้น โอเคนะพี่นะ ตอนจีได้ไหม
ครับ
โอเคนะเอาเป็นยาง
ครับ เป็นรอยนะครับเป็นแค่รอยไม่เป็นแผลเวอร์วัง ไม่มีแผลเวอร์วังไม่มีมีแค่รอย
โอเคนะครับเป็นยาง
ไม่มีแผลใหญ่ มีดคมมาก
คมมากตรงเนี้ย
คมมากมาก
เฮีย
งั้นก็ได้กลับครับ ไม่มีบุญก็ผมไม่ได้เจอเลย
โอเคเอากล้องมาถ่าย
ครับโอเคครับถ่ายอยู่ครับ
พี่ชิดหน่อยก็ได้ครับ
เดี๋ยวผมบูชาตอนท้ายป่ะครับ
เอานะครับปู่นะลูกหลานขอชมบารมี
ร้อน
นะ
มีดคมมากนะครับ มีดคมมาก
อะไรพี่นะ
มีดใหม่ ใหม่เอี่ยมเลย
ผมก็เครียดสมันเลย โทษทีพี่เมื่อกี้ขอโทษด้วยครับ ขอโทษด้วยนะผมก็เครียดสมันลืมตัวครับ ไม่ได้อยากเกิดเต็มที่เลย
มีแผลไหมครับขอยื่นแขนดูหน่อยครับ ไม่มีนะครับเหมือนกันครับเป็นรอยเหมือนกัน
คือจะเป็นยางเดี๋ยวของพี่นี่จะเป็นยางก็คือจะไม่เข้าเดี๋ยว
มีดนี่คมมากอันที่จริงน่าจะ ตัด
เป็นยางนะ
เส้นเอ็นขาดครับ
ก็คือว่า
แต่นี่ไม่เข้า
เนี่ยพี่มาดูนะครับเป็นรอยเป็นยางหัวหน้าเป็นยาง
แผลไม่เวอร์ว่าอันที่จริงน่าลึกมาก
ก็ผมกดแรงไหมนี่เมื่อกี้
แรงครับ
แรง
จริงๆมันต้องเวิร์กแล้ว
คมปึ๊กเลย
ผมปึ๊ดเลยรู้ถ้า อันนั้นนะครั้งแรกก็ น่าจะ เวิร์กไปแล้ว ไม่ปึ๊ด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 
หัวหน้าดูว่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว ยาม
เอาละ
ซิปซิปซิป
ซิปครับ
ไม่ต้องลองก็ได้
อันนี้ลองว่าเป็นวิทยาทานถ้า
พี่ครับ
จะเป็นลมไป
พี่มีอะไรข้องใจไหมครับมีอะไรข้องใจเกี่ยวกับเหล็กไหลไหม ที่ได้ลองวันนี้นะ
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลย
ครับสุดยอดเลยไม่เคยเห็นแบบนี้เลยครับ อีกครั้งแรกในชีวิตเลยครับได้ลองเหล็กไหลนี้ครับ
คิดว่าเป็นบุญ
บารมีเลยครับผม
สุดยอดเลย
ได้มาภาคใต้ สุดยอดเลยครับมาสนามชายแดนภาคใต้
เชื่อ 100%
เชื่อ 100% ครับผม
ครับครับขอบคุณครับ
ครับ
เนี่ยเราเรียกว่าอะไรพระเจ้า
ไม่เข้าก็คือว่าเป็นแบบว่าถาก
คือว่าเป็นรอยนะ
อันนี้เอาไปแล้วยัง
เรียกนานเดี๋ยวเข้าจนได้
ก็ของพี่ไป2ชิ้นใช่ไหมครับนานะปู่พญาสมิงเหล็กเจ้าคะ วันนี้ ลูกขอมอบปู่พญาสมิงเหล็กไหลให้จ่าสิบเอก
อิทธิพล
อิทธิพล
สุขพรหม
สุขพรหมนะครับขอให้ปู่ก็ไปคุ้มครองรักษากายสังขารนี้ให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆทั้งปวงให้คงเนื้อคงกระดูกไม่เป็นอะไรนะปู่นะขอให้แคล้วคลาดนะปู่นะ รักษาดีๆนะพี่เจริญพระพุทธมนต์บ่อยๆ ก็มีดก็คมนะครับหัวหน้า แต่คนแรกนู้นผมกรีดซะลืมเลย ผมกรีดลืมเลยผมกรีด
ทิชชู่ห่อมาเดี๋ยวจะหล่นหาย
โอเค
ไอ้นี่ตัวสำลังไงแต่มันจะเป็นลมแล้ว
ใช่
ตัวเขียวบอล
เราได้
เรา รู้น้องชายไป เยอะ
ไหนครับ
นับถือ
โอเค500
อาจารย์ก็ว่าเป็นเหนือ
กำเลยครับ
ไม่ลองครับ เชื่อครับแต่ไม่ลอง
ชื่ออะไรครับ
เอกชลินครับชลินอินทองน้อย
ปู่พญาสมิงเหล็กเจ้าค้าในวันนี้ชื่อจ่าสิบเอก
ชลิน
จ่าสิบเอกชลิน
อินทองน้อย
อินทองน้อยนะครับขอให้ปู่ไปคุ้มครองกายสังขารนี้ขอให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆทั้งปวงนะปู่นะหากเขาทวนตัวแล้วเขาหนีเขาหลีกเขาเลี่ยงไม่พ้นแล้วก็ขอให้เขาคงเนื้อคงกระดูกอย่าได้เป็นอะไรนะปู่นะ ไปคุ้มครอง
พี่ครับพี่โชว์หน่อยพี่โชว์หน่อย
ตัวนี้ดีกว่าว่าผมไม่คม
ไม่ใช่เอาออกจากนี่
เหรอ
ไม่ใช่หมอมาแล้วนี่
เริ่ม
ถึงมาท้ายกี่ก่อนครับ เอานะครับหลังจากที่นฤกรเหล็กไหลนะครับได้บอกกล่าวกับปู่พญาสมิงเหล็กไหลเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ชมบารมีกันนะครับโดยการเอามีดกรีดบริเวณตรงผิวหนังนะครับเดี๋ยวจะมาถามความรู้สึกของจ่าสิบเอ
วีรพงศ์วีระ
กพีรพงศ์นะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างครับกล้องจับภาพนะครับ นะครับพี่รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้มองกล้อง
รู้สึกว่าพอกรีดเข้าไปแล้วมันอาการมันร้อนเหมือนเอาอะไร มา ทิ่ม ร้อนขึ้นมาเลยในตัวผมครับ
ครับ
แล้วก็ดูกรีดแล้วก็ไม่มีอะไรมากแค่เป็นรอยนิดเดียว
ก็คือว่าไม่เข้าเป็นรอยแค่ช้ำเลือด
ครับไม่เข้าเลย แค่ช้ำเลือดแค่เลือดชิบออกนิดเดียว
อ่า ครับ
ครับคือไม่เข้าลึกครับ แค่เป็นรอยขูดแค่นั้นเองครับ
ครับ ครับ ส่วนถามคุณพี่ชื่อจ่าอะไรครับ
สามารถ
จ่าสามารถครับเป็นไงบ้างครับตอนที่ผม
ไม่ได้ยินครับ
ไม่ได้กรีดอ๋อคุณพี่ชื่อจ่าอะไรครับพี่
อิทธิพลครับ
จ่าอิทธิพลเข้ามาใกล้ๆหน่อยครับเดี๋ยวกล้องถ่ายไม่ถึง
เตะด้วยเดะมือด้วย
อืม
ขออนุญาตเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้
เอามาฟันยืด
ชมบารมีเหล็กไหลไปแล้วโดยการกรีดลงบนผิวหนังรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ แต่ว่าจะไม่เชื่อก็ไม่เชื่อก็ว่าได้ก็จะเชื่อก็ว่าได้ครับก็ไม่เคยได้ลองไม่เคยสัมผัสมาขนาดนี้ฮะ
ครับ ไม่เคยสัมผัส
ก็รู้สึกความรู้สึกมันก็จะเป็นแสบนิดๆก็ไม่มีอะไรไม่แบบลักษณะแบบไม่เข้าเลยอะไรกับไม่แค่ซึม
อึ้งไปเลย
ๆครับ
อัศจรรย์ไหมพี่
ตอนกดแรงไหมมีดแรงไหม
กับปู่
แรงครับ
หนังย่นเลยไหม
คือก็กดตั้งเต็มแรงก็เหมือนกับเราหั่นเนื้อหั่นหมูนะฮะ ก็ถือว่าแรง
กดไปถึงกระดูก
<laughs>
ก็ถือว่าประทับใจนะครับวันนี้นะครับแล้วก็ หัวหน้าครับเสี่ยออสนะครับอยากจะฝากอะไรไว้นิดนึงครับวันนี้หลังจากที่ได้ชมบารมีอิทธิฤทธิ์เหล็กไหลแล้วนะครับ
มีของดีติดตัวแล้วก็ต้องรักษาให้ดีประพฤติปฏิบัติตัวให้ดีเท่านั้นแหละเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเอง
ครับก็เพื่อนๆที่ได้รับชมก็เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นฤกรเหล็กไหลนะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับนั้นก็สวัสดีครับ